จ๊ะเอ๋ ผมยาวไหมคะ ยาวมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าปีหนึ่งตัดครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมายืด volume นะคะ นั่นก็คือยืดโคนดัดปลายนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมค่อนข้างยาวค่ะ ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ช่างกำลังนะคะ ใส่น้ำยายืดผมให้อยู่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะอบไว้นะคะ เพื่อให้น้ำยาทำงานอย่างเต็มที่ นี่นะคะ เล่นโทรศัพท์เพลินๆไปนะคะ ระหว่างนี้ หลายนาทีอยู่เหมือนกัน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน นี่นะคะ หลังจากนั้นล้างน้ำยาออกค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ ล้างน้ำยายืดผมออกนะคะ แล้วก็จะมาดัดปลายกันค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ช่างก็จะเคลือบน้ำยาแล้วก็ดัดปลายผมของเรานะคะ ความยาวพอประมาณค่ะ เพราะบอกช่างนะคะว่าไม่อยากได้สั้นมากแล้วก็ยาวมากนะคะ ยาวไวไปก็ไม่ดีเปลืองเงินนะคะ พอสั้นมากก็รวบเวลาทำงานไม่สะดวกนะคะ รวบไม่ได้ไม่เอานะคะ นี่นะคะ ดัดปลายอยู่นะคะ หลังจากนั้นล้างน้ำยาออกแล้วค่ะ ช่างก็จะมาหนีบให้นะคะ พอหนีบเสร็จแล้วค่ะ ผู้ช่วยช่างเขาก็จะมาใส่น้ำยาโกรกผมนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเคมีเนี่ยค่ะ น้ำยายืดผมเนี่ยมันเซ็ตตัวแล้วก็อยู่ได้ทนๆนะคะ อยู่ได้นานเนาะ นี่นะคะ หลายขั้นตอนนิดนึงค่ะ อย่างที่บอกนะคะ 3 ชั่วโมงเต็มๆค่ะ นัดเที่ยงได้ทำเที่ยงครึ่งนะคะ เพราะว่าช่างทำหลายหัวมากนะคะ น่าจะกลัวล็อกดาวน์กันนะคะ กลัวร้านจะปิดเนาะ แต่ละคนก็แบบนะทำนัดวันเดียวกันพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ใครบอกว่าตัดผมวันพุธไม่ดี ไม่มีแล้วนะคะ เอาฤกษ์สะดวกกันมากกว่าเนาะ วันนี้วันพุธนะ คิวเยอะมากนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ล้างน้ำยาโกรกผมออกเสร็จหมดแล้ว นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ช่างและผู้ช่วยช่างกำลังไดร์แล้วก็เซตทรงให้อยู่นะคะ แล้วก็บอกเราว่ากลับบ้านไปนะคะ 3 วันอย่าเพิ่งสระนะคะ พอสระแล้วก็ต้องทำแบบที่เขาทำนะคะ เอามือพันๆๆซึ่งอ้อก็ทำอยู่ตลอดนะคะ เรียกได้ว่าน้ำยาของเขาค่อนข้างดีค่ะ ทำมาตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาปี 2019 นะคะ จนตอนนี้ครบ 1 ปีแล้วนะคะ ก็เพิ่งจะได้ตัดแล้วก็ทำใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยค่ะ 57 Total Beauty นะคะ ทุกสาขาค่ะ วันนี้อ้อมาทำที่สาขาสายไหม ใช่ไหม สายไหมนะคะ เย้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถูกใจนะคะ คือโอเคเลยแหละ เบาหัวไปเลย นี่ ช่างน่ารักนะคะ พูดจาดีให้บริการดีนะคะ ผู้ช่วยช่างก็เช่นกันจ้ะ โล่งหัวไปเลยจ้า เย้